สวัสดีครับวันนี้มาเจอกันกับเจลงอีกแล้วนะครับ ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของการข่าวการงาน กัน อีกนะครับ วันนี้ก็เรามาพูดเรื่องของชาติพันธุ์ ตามแนวชายแดนหรือในรัฐฉานต่างๆที่เป็นการสู้รบกันอยู่ทุกวันนี้ เขาก็มีการสู้รบกันอยู่ต่อเนื่องครับ กลุ่มชาติพันธุ์ตามแนวชายแดนประเทศไทยเตรียมพร้อม ทั้งกำลังพลและอาวุธ ก่อนในการต่อสู้กับทหารพม่า หลังมีการส่งกำลังเข้าโจมตีกองอากาศ และเสริมกำลังพลเข้าพื้นที่ที่ต่อเนื่องพร้อมเรียกร้องให้นานาชาติเข้า แทรกแซงหยุดการทำร้ายประชาชน ผมก็ไม่เชื่อว่าที่ทหาร บอกว่าหยุดยิงการกระทำกับคนติดอาวุธหรือกลุ่มต่างๆที่ประกาศออกมาว่าหยุดยิงแต่ป่านนี้แล้วยังไม่หยุดยิงเลยครับจะหยุดยิงผมเห็นที่ผ่านมาสามสิบปีที่แล้วมันยังยิงกันไม่เคยหยุดเลยครับขอบอกกับชาติพันธุ์อย่าไปเชื่อเขา เราเชื่อเมื่อไหร่เราก็ตายวันนั้นขนาดประชาชนของประเทศพวกมันยังฆ่าเลยชาติพันธุ์มันจะเหลือแล้วครับผมว่าไม่เชื่อดีกว่าครับถ้าทหารพม่ายังกวาดล้างประชาชนหรือกลุ่มติดอาวุธตามแนวชายแดน ต่างๆที่ ปักหลัก อยู่ ไม่ว่าที่ไหนในบ้านหรือในเมืองต่างๆ ทหารพม่าใช้เครื่องบินเราก็ พร้อมที่จะเผาทอดแก๊สส่งออกทั้งหมดของพม่าเหมือนกันแหละครับแล้วก็อีกสนามบินด้วย พม่ามันประกาศหยุดยิงพูดถูกแล้วครับผมว่ามันถูกอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่เหมือนกันครับ มันหยุดแล้วก็ยิงถ้ามันวิ่งยิงมันก็จะไม่ถูกครับ มันจะไม่ยิงถูกคนนะครับเวลามันจะวิ่งยิงให้มัน แบบ จะผิดพลาดอะครับ แต่ตอนนี้มันต้องหยุดแล้วก็ก็ยิงครับ ผมว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่ามันหลอกให้ประชาชนตายถ้าเชื่อมันไม่ได้ครับจริงๆพม่า มันเป็นคนที่หลอกตาเจ้าโลกหรือตบตาเจ้าโลก ไม่มีใครเชื่อแล้วครับตั้งแต่ที่ผ่านมาเขาก็ยังไม่เชื่อมันเลยครับ แต่ว่าพม่ายังใช้เครื่องบินรบ คือสิ่งที่กองทัพพม่าสามารถ มีชัยเหนือกว่ากองกำลัง ติดอาวุธทุกฝ่าย และพม่ายังคงโจมตีกองอากาศอย่างต่อเนื่อง หากกองกำลังที่เป็นฝ่ายต่อต้านรัฐบาลสามารถหาวิธีชนะเครื่องบินรบพม่าได้ กองทัพพม่าจะกลายเป็นฝ่ายเสียเปรียบ พี่น้อง อย่างไรก็ กองทัพพม่าจะเสียเปรียบครับ อันนี้ก็เปลี่ยนไปได้ครับ แล้วมีอีกกลุ่มที่ไปสู้รบกับพม่าที่สู้รบกันอยู่ทุกวันนี้ ก็คือกลุ่มชาติพันธุ์ เอ เอ และ ที เอ็น แอล เอ และ เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ เจ้านี้ได้สามพี่น้องกองทัพพันธมิตรร่วม โจมตีสถานีตำรวจที่ผ่านมาในเมืองมีตำรวจพม่าเสียชีวิตไปแปดศพรัฐบาลพม่าต้องทบทวนยังเปิดศึกทุกล้านมีโอกาสสูงมาก ที่มินออนไลน์จะมีจุดจบแล้วตอนนี้มินออนไลน์ว่าหนักแล้วครับแม้แต่จานดาวเทียมเพื่อดูโทรทัศน์ รายการทีวียังยึดของประชาชนไปครับพี่น้องจานดาวเทียม พี เอส ไอ ของไทยโดนตำรวจพม่ายึดได้ให้ดูรายการ จากทั่วโลก และไทยอันนี้ก็ยังหยุดไปได้ครับเปรียบการทหารพม่าทำทุกอย่างเพื่อปิดหูปิดตาประชาชนในประเทศแม้แต่จานดาวเทียมของไทยยังโดนยึดได้บ้านไหนครอบครองให้นำไปมอบให้เจ้าหน้าที่ตำรวจพม่าในพื้นที่ถ้าขัดขืนจะมีความผิดเขาพูดอย่างนี้เลยครับ พี่น้องตอนนี้คำสั่งนี้มีผลในรัฐมอญครับรัฐมอญรัฐกะเหรี่ยงอีกหน่อยคงครบทุกรัฐมาเหตุประชาชนชาติพันธุ์ต่างๆชอบดูรายการไทยข่าวไทยมากกว่าช่องทหารพม่าทุกวันนี้เด็กๆพูดไทยได้เพราะรายการทีวีไทยและส่วนใหญ่ใช้จาน พี เอส แอล นี่แหละครับพี่น้องที่ ประชาชนชอบดูทีวี พี เอส แอล นี้จะพูดไทยได้เยอะเพราะว่ามินออนไลน์มันบ้าอำนาจแล้วก็สั่งให้เจ้าหน้าที่ต่างๆตามรัฐให้ไปยึดของประชาชน ยึดจานดาวเทียมยึด โทรศัพท์มือถือสัญญาณอินเทอร์เน็ตทุกสิ่งทุกอย่างปิดหูปิดตาประชาชนไปหมดครับ นี่แหละครับเพราะว่ามันบอกว่าจะทำให้บ้านเมืองดีขึ้น มันดีขึ้นตรงไหนครับยังแย่กว่าเดิมแย่กว่าเดิมมากๆแล้ว นี่อีกครับที่พี่น้องกะเหรี่ยงหรือชนเผ่ากะเหรี่ยงแล้วชนเผ่าชาติพันธุ์ชนชาติเผ่ากะเหรี่ยง มีพื้นที่ควบคุมกองทัพสหพันธ์เจ็ดแห่งซึ่งเราห่างจากพื้นที่สหพันธ์ตอนนี้กองทัพพม่าเป็นเป้าหมายของเราที่สายพันธุ์ห้าสี่สามสองหกพื้นที่รัฐกะเหรี่ยง นี่แหละครับพี่น้องหากคุณสามารถภาวนาให้ทหารกะเหรี่ยง หรือคุณสามารถสนับสนุนพวกเขา ได้ทุกที่ทุกเวลาจำไว้ว่าพวกเขาต้องการคุณและเรามากที่สุดในทุก ช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ในนามของกองทัพ ทหารกะเหรี่ยงและสถานรัฐประชาชน ขอให้เราร่วม ลุกขึ้นสู้กับระบอบ การปกครองของกองทัพพม่าเคารพจากคนมากนี่แหละครับพี่น้องที่เกิดขึ้นทุกวัน ปัญหาต่างๆตามมาที่ในรัฐฉานไม่หยุดไม่ยั้ง เรื่องการมาพูดคุยกันวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผมขอยุติตรงนี้ก่อนก็ผมจะประกลับ ไป อ่านข่าวภาษาไทยใหญ่ให้พี่น้องไตรับฟังกันต่อไปครับ ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมและรับฟังแล้วก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังผมด้วยนะครับขอบคุณครับโอเคเนาะเมื่อไหร่ก็มาพบมาทบกันนะคะเสียงสามดาวแท่งนะครับเนาะพี่น้องเขาก็ได้พูดอยู่นะครับเนาะเมื่อไหร่ก็มีข่าวจึกเอ็ดเอ็ดออดออดเจ้าก็มา ต่อไต่ใครเหนือพี่น้องเขากว่าแท่งค่ะมีข่าวจึก เค ไอ เอ และ เอส พี พี และ จี เอ็น เอล เอ และ อาร์ ซี เอฟ เอฟ มาอุบกันกว่าแท่งนะครับเนาะ มันก็เป็นอยู่เราได้จิบจามขณะพี่น้องเขาค่าจีเลินจองเหงเจ้าเอ็ดขณะพี่ได้ก็จองเหงหนึ่งปักจิบหานี่ค่ะเนาะ ชึก เอส เอฟ พี พี และชายชึก อาร์ ซี แรเป็นปางตึกกันเฮาแห้งปีน้อยอึ่งหูคายจีเวียงเมืองกึ่งค่ะ เป็นกว่าไรจื้อค่ะพี่น้องเฮาเขาวนไปค่ะเด้อ เมื่อวันที่สิบสองจีเลือนจองเหงเช้าเอ็ดเมื่อป่นมาในข้าวยามกลางในเจ้าหามองเช้าหามนิด นั่นชึก เอส เอฟ พี พี และชายชึกของเสียขึ้นจึงใต้ อาร์ ซี เอฟ เอฟ ตีหวยยุงค่ายหมอนไผ่ห้องดอยเงิน เอิงโหค่ายเจเวียงเมืองกึ่งตั้งสองไผ่ไล่เปลี่ยนบางตึกกันฮะปีนอกครับก็ได้หันดีอยู่ค่ะ เยาก็ปืดเยกันห่าวห่าวแห้งแห้งตั้งวันว่าไหนก็มีค่ะพี่น้องค่ะยามตามคำไหนก็ติ๊กงากันไว้แทงอยู่ นี่ค่ะพี่น้องการไต้ต่อไต้ เฮ็ดให้ไพ่ลูกในเฮือนเฮ็ดให้แม่นใจผู้เขียน จองเหมือนอันคาวาได้พี่น้องค่ะยอดแถวเมื่อวันที่สิบเอ็ดเดือนสองพันยี่สิบเอ็ด ก็เป็นข้าวยามกลางในเจ็ดโมงนั่นตับปองจุดเจียนเอลเอและเอสพีพีชายจึก อาเซียราคาก็เลยเปลี่ยนปากด้วยกันแทนตีวาหน้ามาขอเจเวียงขี่ป้อในก้อยหนังกับ เสียงกองแตกภายห้องแรกภายจาน วานหน้ามาขอห่าวห่าวแห้งๆไว้วานไหน อ๋อในมันใจรองใจพี่น้องขอนับปฏิก่อนตีหู้ดีอยู่ค่ะพี่น้องค่ะกิโลลองการเปลี่ยนการตายการเจ็บการมาดในสองผายสองจุ่มในสามผายสามตั้งในเขาคาก็อันไปได้หู้ได้หันจอม ช่างว่าเขาคาได้หู้ได้หันเย้าเขาคาจังก็ต่อไตมาตั้งในพี่น้องเขากว่าแทง ก็เพราะว่าไล่ไล่ทางของชึกสองหมู่สองจุ่มสามหมู่สามจุ่มนั่นเป็นอันเดียวกันเจียอะไรมาเปลี่ยนใจฝ่ายผู้เขียนเจมาตึกเขาขาขึ้นหนังกัน เอาในเขาทำอะไรน้ำต้นน้ำแบบเอสั่งขึ้นมาบนโต๊ะดีๆค่ะ ภาย จี เอ็น แอล ก็เหมือนกัน ภาย เอฟ พี พี ก็เหมือนกัน เอฟ พี พี น่ะเฮ็ดสั่งอะไรเฮ็ดการตาเตี้ยจัดอันว่านั้นมันซ้ำอันแม่นจำความดาดความทุกทนสู่เจ้าชีวิต โจนลง จี เอ็น แอล ก็เหมือนกันค่ะอันเขาต้องหนึ่งอยู่นั่น เขาเอาไฟเผาแปดจ้องหมุนเจ้า ตีวานมาโม่จ้องวานมาโม่ในเปลี่ยนหมุนเจ้าใต้เฮาขาอยู่กำเหลียว เฮ็ดสั่งแลไล่แตก แปดเจ้าคือแลไล่ผีเป็นเจ้าคือกันเจ้าไหนเพราะเป็นเจ้าคือ คนเมืองได้เฮาขาถูเจ้าซ้ำจัง เพราะทางแรกชูเจ้าซ้ำมาจังชูเจ้าอำบนขึ้นมือปัน คุณหอข้ามเฮาขา ปานอยู่ปานเช้าต่อเพราะอะไรมีเจอมีคือมาในวันนั้นเมืองเฮาขาไหนเฮาขาอำบนถึงขึ้นเจ้าขา เมื่อเหลือนะท่านพ่อเป็นเจ้าคือใต้สู่เจ้าซ้ำจังซ้ำลืบซ้ำหอซ้ำเป็ดจินดูหลายกันจันขาตายแหมตายยังไงมีตั้งนั้นตั้งหลาย เอาหน้าดอกมันใจมันใจค่ะพี่น้องขาบนได้หรือ จุ่มโจรดวงเขาเอาไฟเผาแปดจ้องเหมือนเจ้าใต้เขาขานั่น มันเป็นที่เหตุค่ะ เมื่อเหลือนะครับขาก็ขย้อนถึงคนใต้เขาขากุฏิกุตังในวันในเมืองแหละนอกวันนอกเมืองกุฏิ ลองตั้งดีได้มันอ่ำเฮ็ดให้เขาขาอยู่ถ่ายกินรวมแล้วยาว เมื่อเหลือนะครับขาหลอันกันพร้อมกันเสียก็เข้าหา หับการชึกและเอาบุญฟัน ป่าวานป่าเมืองเขาขาและหักษากุ้มถึงแผ่นดินวานเมืองเขาขาเย้าวันเมื่อไหร่ เพราะว่าเขาขาแต่เอาตั้งดีเอานี่ปั่นอยู่ตึกๆในมันเตะมีแต่อยู่ยาววันเมื่อไหร่ พี่น้องเขาเชื่อดอป่องใจสิกำเขาขามาโดยชึกเจ้าเคยอ่อนไหนมาเป้จินเขาขาเจ้าเคยหลง เจ้าคือใหญ่อามืออำนาจเขาขาเตะมีที่อยู่ยาว เพราะเขาขาเตะยอมเขาตึกตึก ที่อันเอาเอเฮ็ดเหนือ กวนวันกวนเมืองเขาขาเต้จินกวนวันกวนเมืองเขาขา อันนั้นเขาขาอำไรกล่าวแล้วเนมได้วามได้จังอำไรเฮ็ดให้ไผ่เจ็บใจต่อเขาขาเจ้าเคยไตเลยคนเมืองไตเลย คนเมืองในเฉลยจึงได้อันนั้นเขาขาเปลี่ยนปีน้องกันหลายๆคนเจ้าคือในเมืองใต้ไหนเขาขาเปลี่ยนปีน้องกันหลายอันบาเจ้าคือหลายกูเจ้าคือที่เขาขาอยู่ห้อมๆกันมาปียาข้าวหิน ได้ค่ะ อีเราพูดตัวยาวค่ะวันเมื่อไหร่ อันนั้นก็กึด ลองสั่งอ่ะเนี่ยเขาขามาบนเลย ทึกเสียนเนี่ยเอและชิกมันปืดยื้อกันอันวันก็ที่ไม่อยู่มังตีมังตอน มังเวียงไปค่ะตีว่าปืดยื้อกันนะตั้งออกเวียงเมืองกูตั้งก็ติดใจอยู่ค่ะ เมื่อวันที่สิบสองสี่เดือนสองถึงเช้าเอฟฝนมาในค่ะนะเขาย้ำต้องคำออกเจ็ดโมงก็เมืองนบุรีเขาก็ไล่เงี้ยเสียงกองเสียงกลางเจียงหมากซึกเจียนเอาและซึกมันกับพูดยื้อกันอันวันนั้นลองลู่ลองซุ่มลองตายลองหมาลองเตี้ยแต่คนเมืองนบุรีก็แล้วคู่จ้างมา อันนั้นก็ได้ยื่นข่าวเหมือนกันแล้วก็ขับมาเลย ก็หลวงวานให้ค่ะ ทำจีเจ้าทำจีก็ทำจีก้นอันนั้นก็ต้องต้องปั่นปั่นหัวหน้าซึกมันตีเวียงลาเชียว อันนั้นชูเจ้าสัมบาเตออนอนุน้องปองปาย เหตุการณ์วานการเมืองเอาวานเอาเมือง ตอนนั้นลูกน้องจูยื้อชึกมาเจ็บอิดออดชูท่านบอกว่าการฉี่ตีนฉี่คาเชกะกลมๆน้อมๆก็ต้องต้องปั่นปั่นชึกมันถึงเมืองถึงในเรื่องลาเชียววนเอาได้ตรงใจอ่ำใจ มาเอาเมืองใต้เขากว่าบ่ตั้งเมืองอำฮัดดึกเอาเมืองใต้เสียมกา ทำไรกว่าต้องต้องปั่นปั่นแทน ในห้า จูว่าเฮ็ดตาชึกจัดเคเอาขึ้นบ้านขึ้นเมืองใต้อันว่าไหน ฮักขาคนเมืองใต้ขัดถามเลย แบบหลายแบบเป็นหลายอะชึกวานให้น่ะจุ่มวานให้อะคนหลวงวานให้อะน่ะอ่ะมีภายอะค่ะเป็นหลายเดือเสียชึกสู่จุ่มจะได้ จุ่มคนหลวงสู่วานให้น่ะมีภายอะ ชี้โกชี้ยาน ก็โคลายเขาถือทำมาหัดดึกหัดยื้อ พอชึกมาถือทำหัดยื้อเป็นหลายอะค่ะวันมันน่ะ แต่เจ้าคือเขาขาอันวันนั้นมีอะ มองอะค่ะ ก็เต้ยเขาแหละพี่น้องขางเขา เมื่อวานน่ะก็หนังเก่ามันเมื่อนะวันที่สิบสองน่ะข้าวยามก่อนในเจ็ดโมงถึงสิบโมงน่ะเป็นตึกกันตั้งมานเยื่อตั้งมานค่ะพี่น้องขางเขียเองเขา ตับจุ่มหาในเป็นเยื่อตั้งมานเป็นชิมได้ตับมาน เป็นอ่องเป้ตับมานภายใต้กุ้มกำค่ามายาที่สามเจ็ด เมืองหมอกอันปักไว้ที่เจเวงเมืองหมอกน่ะ ชึกเขียเอเขาเป็นกัดตึกไหลเป็นเป้ไหลเป็นพร้อมกัน เป็นหักกวนเมืองเป็นเกียรติเขเป็นคนเมืองได้เช็คมาตกทุ่มตั้งนั้นตั้งหลาย ชึกมาเอาเฮ้ยมีสองลำ ปล่อยหมากใส่ชึกขางเจียเอ ก็ยังซุ่มชึกสางเจียอยู่พี่น้องเขาเขาบนราคาอะไร อะไรชึกวานให้ในมันจะว่าเฮ็ดตักกวนบ้านกวนเมืองมันจะว่าบ่อยดักกวนบ้านกวนเมืองเป็นใหญ่ค่ะมันเป็นฝ่ายผู้เจียนเฉย มาขึ้น ตีใต้เขาตึกขึ้นใต้เขาดึบขึ้นใต้เขา เขียนนาตีต่อใต้เขาเอาไหนมันอ่ำใจอ่ะแต่เอาวานอาเมือง ก็ชึกก็หาเขาคาตีอยู่น้ำหมูน้ำจุ่มสั่งว่าโหก็ใบตัวไว้ๆค่ะพี่น้องก็ชึกก็หาเขากูก็ให้ใบตัวไว้ๆเยอะกว่าวันเมื่อไหร่เขาคา มีจังไหนสังว่าว่านามาไหลข่าวมาใหม่เนี่ยก็เขาขาแต่ก็มาฮบมาทบมาต้องตักพี่น้องเขากะแทงค่ะเนาะ สังว่าพี่น้องเขาถูกมันใจวิดีโอขาเฮ็ดลงนั่นก็ใครพี่น้องเขากดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เป็นเพจปัดป้าในช่อง YouTube ของเขาไหลมีเราด้างหันถึงที่ก็ปั่นมาไว้เลยค่ะตั้งมาไว้ค่ะในช่อง YouTube ของเขาไหลค่ะ แล้วก็กำเดินก็ข้าแต่ย้อนนับยามผู้ใหญ่ก้นลงเลยสังขายาหันก้นวานก้นเมืองเขาก็จะกตุนก็ป้าว่านามาข้าจะมาพบมาทบกันทางใหม่ค่ะเมยสูงค่ะเชื้อลงสามไหล